อยากขาวทักมาค่ะอุ้ยคือบอกคือแม่ค่ะแท้ โซซู ขอยืนยืนหนึ่งเด้อยืนหนึ่งในใจนี้ตลอดนะคะน้องพิมพ์กับโซชู ขาวแบบสะท้อนแสงขอยกระเสียบตาคือกันนั่นล่ะ เพราะว่าขอหันหน้าใส่แสงค่ะตาขอยก็ใกล้สีบอดแล้วล่ะจักหน่อยเนี่ย อันนี้คือ ชัดๆให้เบิ่งชัดๆนะ ถ้าผู้ใดว่าเนตทาครีมเนตก็สิเอาน้ำแล้วก็เอากระดาษทิชชู่เช็ดออกให้เบิ่ง อันนี้บ่ได้ขายข่อยมีหน้าที่ใส่กับข่อยเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาตอนนี้ข่อยใส่มาสามปีที่เขาปีที่สี่แล้วพ่อแม่พี่น้องคันบ่ขาวก็จะสิไปอยู่ใส่ไม่ได้ฉีดผิวขาวนะคะบ่เคยฉีดผิวขาวแต่ก่อนเน็ตเคยทาครีมพอกผิวขาวถ้า เป็นคนที่มักพอกผิวขาวมากที่สุดในโลก บ่ว่าสิเป็นเจ้าใดก็ต้องเจ๊งย้อนข่อยเพราะว่าข่อยมักพอกผิวขาวแต่ว่าทุกวันนี้ no way นะคะ บ่ได้บอกให้ผู้ใดเชื่อเด้อ เรื่องครีมมื้อนี้ขอเว้าเรื่องครีมก่อนเพราะว่าบ่ได้เว้าโดนแล้วคันแขว คนก็ไปบอกกันต่างๆนานาว่าเนสกาแฟฉีดผิวขาวนะคะเนสกาแฟฉีดผิวขาวนั่นโน่นนี่กินยาขาวนั่นโน่นนี่ no way ค่ะขนาดยาพาราของเป็นไข้สิตายเขายังบ่กิน ข่อยบอกเลย อยากรู้อะไรให้ถามนะคะไม่ใช่ไปถามคนอื่นอยากรู้เรื่องของข่อยสิไปถามพี่บีจังซี่ก็บ่ได้ต้องถามเนตอยากรู้เรื่องเนตก็ถามเนต การที่เราจะเสือกเรื่องใครสักคนหนึ่งเราต้องเสือกแบบมีจรรยาบรรณนะคะ ต้องเสือกแบบมาตรฐานของการเสือก อยากรู้ถามเลยค่ะ